สวัสดีค่ะ สื่อมวลชนทุกๆท่าน พี่ๆทุกๆคน คนที่อยู่ข้างหน้านี้ก็คือ เด็กๆที่ลุงป้าน้าอาของเขาโดนจับไปเมื่อคืน พวกเราพี่น้องจะนะค่ะ พวกเราเดินทางมาเพื่อที่จะปกป้องบ้านของตัวเอง สถานการณ์ในที่บ้านของเราตอนนี้กำลังจะมีนิคมอุตสาหกรรมลงมา นิคมอุตสาหกรรมที่กำลังจะทำลายล้างบ้านของเราทำลายล้างทรัพยากรที่หล่อเลี้ยงชีวิตของพวกเรามา7ชั่วอายุคนที่อยู่ในท้องถิ่นที่อยู่ในชุมชนที่อยู่ในแผ่นดินจะนะ เราเพียงแค่อยากจะมาบอกกับนายกรัฐมนตรี ในฐานะที่เขาเป็นพ่อบ้านที่คอยดูแลประชาชนแบบพวกเราเนี่ยที่เป็นชาวบ้าน แต่ วันนี้สิ่งที่เราได้รับ เมื่อ1 ปีที่แล้วเขาได้ทำสัญญากับเราเขาได้สัญญากับชาวบ้านเขาได้สัญญาว่าโอเคเดี๋ยวเราจะมานับหนึ่งกันใหม่ จะมาประเมินผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมถ้าจะมีนิคมอุตสาหกรรมลงมา ทรัพยากรในพื้นที่ของเรามีอะไรบ้างที่มันจะสามารถพัฒนาไปพัฒนาได้ให้คนที่อยู่ในชุมชนอยู่ได้ทรัพยากรอยู่ได้สิ่งแวดล้อมอยู่ได้เราอยู่ได้เด็กๆพวกนี้เขาจะมีอนาคตในแผ่นดินของพวกเขา ในแผ่นดินที่พวกเขาสามารถที่จะวิ่งเล่นแค่ไหนก็ได้ วันนี้ ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ออกมาเพื่อที่จะส่งเสียง ไม่มีใครอยากมานั่งข้างถนน ไม่มีใครอยากมานั่งข้างถนนถ้า เขา ไม่สุดๆจริงๆนี่คือหน้าตาของลูกหลานลูกหลานชาวจะนะ ลูกหลานของคนที่โดนจับกุมไปเมื่อคืน และวันนี้ พวกเราในฐานะลูกทะเลลูกหลานคนที่โดนจับกุมไปเมื่อคืน จะมาร่วมอ่านแถลงการถึงการจับกุมของพี่น้อง เมื่อคืนที่รัฐบาลได้ทำเอาไว้ แถลงการเครือข่ายจะนะรักถิ่น จากกรณีที่พี่น้องประชาชนได้เดินทางมายังทำเนียบรัฐบาล เพื่อบอกรัฐบาลให้หยุดคุกคามแผ่นดินจะนะ ด้วยการสร้างนิคมอุตสาหกรรม แต่วันนี้ เพียงเพื่อประจบเอาใจนายทุน ก็ใช้กำลังอำนาจทั้งหมดที่มีของรัฐ เอาแผ่นดินของประชาชนไปประเคนให้กับนายทุนเพียง2 บริษัทจำนวนเกือบ 20,000 ไร่ สิ่งที่เราไม่เคยเห็นวันนี้ก็ได้เห็น กลุ่มคนที่อยู่ในอำนาจรัฐขณะนี้เข้ามาเพียงเพื่อกอบโกยผลประโยชน์ให้กับกลุ่มของตัวเอง เหตุการณ์ในครั้งนี้เป็นบทเรียนสำคัญ ว่าแผ่นดินของประเทศนี้จะรอดเป็นหน้าที่ของประชาชนผู้ปกป้อง รัฐไว้วางใจไม่ได้ คนจะนะมาทำหน้าที่ปกป้องแผ่นดิน แต่คนที่ถืออำนาจ รัฐทำหน้าที่ปกป้องกลุ่มทุน เมื่อคืนที่ผ่านมา ผู้ปกป้องกลุ่มทุน จึงทุบทำลายผู้ปกป้องแผ่นดิน นี่คือวาระของประเทศไทยในตอนนี้ และถ้าหากประชาชนไม่ลุกขึ้นมาปกป้อง ไม่ลุกขึ้นมาปกป้องแผ่นดิน หลายพื้นที่ที่ถูกอำนาจรัฐ ที่ถูกอำนาจรัฐทำลายภารกิจนี้ได้ใช้ชีวิตเป็นเดิมพันค่ะ ด้วยการยืนหยัดว่าหากไม่ได้รับคำตอบการยุตินิคมอุตสาหกรรมจะนะ เราจะไม่ไปไหนไม่ว่าเราจะถูกทุบถูกทำลายจากกลุ่มอำนาจสักกี่ครั้งก็ตาม ถูกจับอีกกี่รอบ เราจะกลับมายังทำเนียบรัฐบาลเหมือนเดิม เราจะขอยืนยันว่า ครั้งนี้ใช้ชีวิตเป็นเดิมพันด้วยการยืนหยัดจนถึงที่สุด พี่น้องภาคีเครือข่ายในภาคใต้และภาคอื่นๆ ถึงเวลาแล้วค่ะที่เราจะต้องมาลุกขึ้นมาแสดงตัวในฐานะผู้ปกป้องแผ่นดิน การที่คนจะนะถูกกลุ่มอำนาจ ในรัฐบาลทุบทำลายเมื่อคืนเป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่า รัฐบาลเลือกที่จะปกป้องกลุ่มผลประโยชน์แทนประชาชนเจ้าของแผ่นดิน ขอทุกท่านจงร่วมกันทั้งที่ จะขึ้นมายังทำเนียบรัฐบาลและการปฏิบัติการในพื้นที่โดยในฐานะตัวแทนพี่น้องจะนะ ขอขอบคุณทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วย ที่ช่วยกันปกป้องแผ่นดินของประชาชนเราเชื่อว่าผู้ปกป้องต้องชนะผู้ทำลายแผ่นดินปกป้องกลุ่มทุนจะต้องพบกับวิบัติ เราจะยืนหยัดต่อสู้ไปจนถึงที่สุดเครือข่ายจะนะรักถิ่น นอกจากนี้ หนู และน้องๆที่เป็นลูกหลานของคนที่โดนจับกุมไปเมื่อคืน เรามีหมายที่มาถึงพวกเราและพี่น้องทุกๆคนที่อยู่ทางบ้าน มีหมายจากผู้คุมขังเมื่อคืน คำสั้น จากเครือข่ายจะนะรักถิ่น เขาจะมาเจรจาไม่ดำเนินคดีกับพวกเรา และกับการไม่เรียกร้องเรื่องนิคมอุตสาหกรรมจะนะอีกต่อไป พี่น้องทุกคนไม่ยอมรับ พร้อมที่จะสู้คดี และยืนยันว่าหากออกไปได้ ก็จะไปอยู่ที่ทำเนียบอีก จนกว่าข้อเรียกร้องจะบรรลุ คดีแค่นี้ทำลายความตั้งใจของพวกเราไม่ได้ เราพร้อมเอาชีวิตเข้าแลก เครือข่ายจะนะรักถิ่น ผู้ที่ถูกกุมขัง ขอบคุณค่ะ
เหตุการณ์เมื่อคืนนี่คือเรายืนยันใช่ไหมคะว่าเราไม่ได้ตั้งใจที่จะมา อะไรเพื่อแขกคือทำในสิทธิ์ของเราเรามาทวงถามของเราเหตุการณ์ในครั้งนี้เรามองว่ามันเกิน
ค่ะเหตุผลที่พี่น้องจะนะมาเพราะว่าเมื่อ1 ปีที่แล้ว รัฐบาลได้ทำ MOU ร่วมกับพี่น้องจะนะว่าจะมานับหนึ่งกันใหม่แต่วันนี้ในพื้นที่กำลังจะมีการผลักดันนิคมอุตสาหกรรมจะนะ ซึ่งพวกเราแค่จะมาถามจะมาทวงคำสัญญาเมื่อ1 ปีที่แล้วที่รัฐบาลได้เซ็นเอาไว้กับพี่น้องจะนะ โจทย์นี้มันไม่ได้อยู่ที่พี่น้องจะนะว่าเขาทำผิดหรือเปล่าเขาไม่ได้ทำผิดแน่นอน เขาเพียงแค่มาเรียกร้องสิทธิ์ของเขา และชาวบ้านเป็นชาวบ้านธรรมดาที่ไม่มีอะไรมาเลยอ่ะ ที่จากครอบครัวมาเป็นพันกว่ากิโล ที่เขามาอยู่นั่งหน้าทำเนียบไม่มีใครอยากจะมาค่ะ แต่ มันสุดๆชีวิตของเขา ค่ะ
เขาอ้างว่าคนที่เข้าไปรับข้อเสนอเมื่อปีที่แล้วเขาไม่ได้อยู่ในอำนาจในตำแหน่งแล้วมันจะต้องล้มกันใหม่อย่างเงี้ยเราจะทำยังไงกันต่อคะ
ค่ะเราปีที่แล้วเราได้ทำ MOU กับ ร้อยเอกธรรมนัสแต่ก็จริงแต่ว่าในนามสัญญานี้เราทำร่วมกับรัฐบาลเราไม่ได้ทำโดยบุคคล ค่ะ ทุกอย่างยังเป็นเหมือนเดิมตอนนี้ รัฐบาล เซ็นมั่วกันไปหมดเซ็นไปและเซ็นทิ้งๆขว้างๆโดยที่ไม่รับผิดชอบอะไรเลยสักอย่างตอนนี้
น้องครับคนที่จะขึ้นมาเนี่ย
ตอนนี้จากเหตุการณ์เมื่อคืนที่ผ่านมาทำให้พี่น้องที่อยู่ทางบ้านตอนนี้เขากำลังคุยกันว่าปรึกษาหารือกันว่าจะขึ้นมาอีกหรือเปล่าแต่ตอนนี้มีการเคลื่อนไหวแน่นอนจังหวัดชายแดนใต้ตอนนี้จะมารวมตัวกันที่พื้นที่จะนะและจะร่วมออกแถลงการณ์
เครือข่ายของเราที่ภาคใต้พร้อมที่จะต่อสู้อย่างเต็มที่กับเหตุการณ์เมื่อคืนที่มันเป็นเหตุการณ์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะตอนนี้ เครือข่ายพี่น้องเครือข่ายเราที่อยู่ทางบ้านทางพื้นที่ ทั้ง5จังหวัดชายแดนใต้ตอนนี้ เราร่วมระดมกำลังกันที่จะนะเพื่อที่จะ อ่านแถลงการเกี่ยวกับการจับกุมของพี่น้องจะนะเมื่อคืน เรา จะสู้จนกว่าจะมีการยุตินิคมอุตสาหกรรมจะนะ และได้ทำตามข้อเรียกร้องของเราที่เราได้ทำกันเมื่อ1 ปีที่